เด้
ค่าแฮงเราไปเฮ็ดฝั่งไทยเนาะ
มื้อ
โดย
มื้อละหกร้อยมื้อละหกร้อย
อ่าหกเจ็ดนี่ได้อยู่ตอนมาแต่เช้าหั้นนะตอนเช้าตอนแลงก็สิได้เลาะๆนี่แหละ
เออ เออ ได้ๆ
เป็นงานเหมาเนาะ
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด
เออ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ สว่างก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าแต่ผุนเนาะเพิ่นก็มาขึ้นเฮือนใหม่สาว ฝน หลังจากที่แล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สีเมื่อเลยเนาะ เลดกบสิก้า เมื่อนี่ไหนบัดเลดฮ้อนแฮงเพิ่นก็เนาะ
อันนี้คือสิแม่นกินตอนเมื่อใดไปยักอันนี้
เรียบร้อยสบายดีเด้อสมกเด้อ
โดยสบายดี
ยังบ่ได้แต่ห่อเขากินเบิดแล้วจะไปบ่ทันดอก บ่ตัวสามหมกก่อน เพิ่นก็สิไปผูกแขน สาวน้ำฝน
บ่ได้แล้วแหล้ว
เอามาเบิ่งเพื่อนงามสเตลอีกก่อน งานคำฮู้ เออเห็นรถลิ่นฉันแล้ว
มันเฮ็ดงานมีรางวัล
น้องออมสินเนี่ยคือเข็นให้บ่ได้เพิ่มน้ำอีกบ่นาง
บ่ได้แล้ว
สบายดี
กูกระเบื้องเขาให้แคนแคน
เพิ่นเออเพิ่นเฮ็ดเรือนเข็นถ้าปูกระเบื้อง
เอาให้
คือว่าเนาะเอ้ยบ่เคยปูรถว่าเพิ่นเฮ็ดเข็น <laughs> ปูกระเบื้องต้องเฮ็ดเข็น
ปูนปูนเปียกมันไหน
บ่ไว้ดี
เอาให้ชุดๆสิมือเนาะ
เล่นขีดแม่ลูก เออแย่ ปูน ปูนเปียกที่ว่านี่ อันบ้านอันแสง ให้เจ้าปูนเปียก
ปูนมันเปียกบ่
ปูนเปียกมันปูนมันแห้งแล้วมันก็สิ ปล่อยลงทีละมิล แม่
ไหน นี่เกือบแล้ว ยังบ่ทันได้แล้วจากห้องอยู่เกือบแล้ว
ห้องนี่เด้
เออ
เบิ่งเอาเด้อบ่าวไล่สาวลายสาวแตว
แบบนี้
คือได้ไปรับจ้างคือเพิ่น
โอ้บ่ได้ดอกข้อย
เริ่มตั้งแต่เมื่อวานได้บ่แม่สร้าง
โอ้ย อากาศเริ่มเมื่อวาน
เมื่อวาน เมื่อวานนี่ได้จักแผ่นนี่
ได้นี่แหละในแถวได้สองได้สามแถว โอ้ตอนบ่ายเด้บ่ายจนสิกลับแล้วห้าแนวมันไว้ งามแล้วแต่ลง แซงคนนั้นแซงแซงนี่ แซงแซง แจกไป
เบิ่งใกล้กัน
เจียนี่มันใส่เหือยังบ่ไร
จักแล้ว
อันนี้เนาะบ่เอื้อยไปใส่เพื่อบ่ให้มันอันว่าติดกันบ่
แต่ต้องจับได้นี่
เอออันสาใส่ใส่อยู่ยังไงติดติดไว้
เสียบใส่มัน
ใส่
กระดาษบ่
ยามันเลื่อนเด้
อืม
กันยามันเลื่อน
โอ้ยอย่ามันเจอใจกัน
สร้างบ้านหาบัดเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะก็ว่าเพื่อเอาเพิ่นคือเฮ็ด
เอาไว้ใส่ยาแนวของบ่แม่
บ่เฮ็ดลองไว้นี่คันมันสิเลื่อนใส่กันในกระปูนเฮาเปียกปูนเฮาอันนั้นนี่เด้นี่ก็คือืกันไว้ตั้งยังดีน้อยนึงหั่นน่ะกันไว้
อ ม อืม
ปูนกำก็ถอดออก
เจ้าว่าคือข่อยบ่บอกอะไร
กันไว้ก็ยังดีน้อยนึง
มารวมอยู่ไทยกับแบบว่าอยู่ทางบ้านเฮาติดแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นนี่อัน
เก่งเนาะทางเอื้อยเนาะเพิ่นก็
เป็นเป็นร่องน้อยๆนะแค่เดียวเด้แต่ว่าบ้านเฮาจะเป็นห้องใหญ่นะ
เป็นเบิดทุกอย่าง ละเอียดละออ
เนาะ
แต่เพิ่นติดแนวใดเนาะ
อันนี้พยายามอยู่นะพยายามเฮ็ดให้ลองหน่อยนะพยายามเฮ็ด
อันทางแม่นี่เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็นว่าเฮ็ดเป็นค่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดจังไดแม่น่ะ
คันเฮ็ดลองหน่อยก็เฮ็ดลองหน่อยตั้งแต่แถวแรกเลยเด้
อืมระหว่างร่องน้อยกับร่องใหญ่มันมีดีแบบใดกันแม่
ตั้งแต่แถวแรกเลย
เวลาใส่ยามันยากบ่
ใส่ยาวะ
ยาแนวน่ะ
ยาแนววันหน่อยวันใหญ่มันก็บ่ยากดอกแต่ว่าคันลองหน่อยมันสิงาม
ใหญ่บ่งาม
คันลองใหญ่มันก็บ่งาม
ถ้าถ้ามักร่องน้อยเด้อ
เออ
เพราะว่าเพื่อนก็ร่องใหญ่
อืม
มันเป็นมันเป็นการพูดที่หนึ่ง
แถวบ้านเฮานี่ลองใหญ่มาแล้วปูหั่นแต่ว่า
แม่นแต่เฮาแบบเฮาไปฟังไทยเราเห็นแบบว่าเพิ่นติดตามห้างตามหยังคือแบบห้อยแบบน้อยๆคือว่างามแท้
ลองหน่อย คันหน่อยก็น้อยตั้งแต่แถวแรกเลยหั่นนะ เออแต่แถวแรกเลย
ต้องสร้างเอามันบ่แม่
โดยกะเอา
โอ้คันว่ามีลูกก็จะได้บอกถึงนะคิดว่ายันเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นซั่นดอก
เออ กะเอา ตั้งตั้งแต่แถวแรกแล้วคันอย่างไรก็ต้องสิเข้าแบบนี้เด้
ยัน ยันว่ามันยากกว่าร่องใหญ่นะแม่ร่องน้อย
ยากอยู่แต่ว่ามันก็เฮ็ดได้หั้นนะ
อืม
เฮ็ดตั้งแต่แถวแรก
โดยโดย
นั่นแหละ ลองหน่อยมันก็สิงามกว่าลองใหญ่อยู่
แม่นมันงามร่องน้อย
ตัวใหญ่มันคือเป็นจังยิ่งของย่างเลยเนาะ ตัวน้อยบัด
นี่บ่งามเลย
งาม
เฮ็ดแถวแรกแล้วลองหน่อยก็น้อยเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่อยปรับเอา เอ้ปูนเอาแบบนั้น
แผ่นหนึ่งนี่ปูนคู่หนึ่งบ่เอ้ย
โดยได้สำเนียงบ่หนาเด้
อืม
หนาบางคู่นึงคู่ครึ่ง คู่นึงก็คู่นึง
อืมแผ่นละคุ
ไม่ใช่ออมสิน
ออมสิน
ผสมปูนอยู่นอกวะเนี่ย
ในข้างนอก
แม่แม่สิเอายัง เอายังแม่
เอาเบิ่ง
เอากระเบื้อง
ออมสินเอ้ย
นี่คันเฮ็ดได้นี่คันเฮ็ดได้ตั้งแต่แถวแรกคือเอาลองซำ
มาแม่
อื
นี้ เอาลองให้ซำนี้
ม
เอากระเบื้อง
อ้าวกำหู
โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้
อยากอยากซอยแล้วบาดนี้เอ้า
เอามามาให้เท่ามามามาเออให้เท่ามา
ไปไปเล่นไป
แปลงลองก่อนมามาให้เท่ามา
ไปไปเล่นนะแม่ไป
คิวซี่เอ๊ะ
ไปไปเล่นนะแม่ไปไปไปเล่นไปขี่รถเล่นไป
เอามาให้น้องเด้อเอามาให้เท่าเด้อ
ขี่รถเล่นไป
ไม่ได้ซื้อให้ทานหนึ่งนี่เนาะอันนี้หัน นี่ มันเป็นหน่อย เห็นแล้วก็อยากเล่นเนาะโอ้ย
ลิ้นหาบ่พอเหิงแล้วจักหน่อยก็เบื่อ แต่พอดีเอาไป เสียเวลาเฮ็ดเวียกซื่อๆนั่นเด็กน้อย วิธีปูกะโลแบบนี้เนาะเพิ่นตั้งแต่เพิ่นก็จบมาแต่ฝั่งไทย
คือตั้งแต่แม่มารอบเช้านี้แม่ได้เบิดจักแก๊สแล้วแม่ได้เบิดแล้วบ่แก๊สหนึ่ง
นี่แล้วก็ได้สองแผ่นแล้วก็แถวนี้
อ๋อก็ได้สองแผ่น
โดย
แก๊สหนึ่งมีหกแผ่นหาก็ได้สองแผ่น มือมื้อนี้ได้บ่สามแก๊สเนาะ สามแก๊สก็สามสามแก๊สก็สามร้อยเนาะแม่เนาะ
ได้อยู่เนาะ
เกลือคำเนาะ ยังเบาไหล
เบิ่งเด้อบ่าวไลเด้อ บัดอนาคตต่อไปเจ้าขยายเฮือนออกมา
บ่อยากขยายก็
เบิ่งป้าเพิ่นติดเนาะ
จ้างป้าจ้างได้เฮือนใกล้กันอยู่เนาะ
หาหาป้าและติดเนาะต้มไก่ธุรกิจ
จ้างนะจ้างแม่ป้าก็แพงในนะบ่ สมมุติว่าคนอื่นจ้างแค่แต่ร้อยก็จ้าเจ้าก็จ้างป้าตัวเองก็สองร้อย เป็นสลืมสลือแท้บ่บ่ได้ถอน <laughs> จังซี่มันตั้งถอนบ่ เป็นสลืมสลือตั้งแต่มื้อเช้านี่
อาการหนักเป็นห่วงเนาะเบาไรโอ้เนาะ
เห็นว่า
เมื่อคืนบ่แม่นดึกอยู่บ่พอนอนบ่มาเมื่อคืนฮะ
แถมยังว่า
ตอนในป่าเมื่อนี่ก็เห็นหยังมาแบบแบบ
ติดแต่เมื่อยให้เห็นหน้ากันเนาะเงาตะแงะอยู่
จังซี่มันต้องถอนบ่ คนไข้หลายในบ้านนั่นก็ป้าจักเด็กน้อยผู้ใหญ่
เป็นไอเลย
ตามก่อนตามก่อนไป
ทั้ง เมียทั้งผัวโอ้
อะไรใครอยู่
ย
เนาะ
ตรงกันติด
มีอาอยู่ลำหัวติดได้เราคนรักคนไอ
อะไรมา
นี่เรา
ที่แรกก็ค่อยเป็นนักเมียมันเป็นยังเอามาเป็นเมียนักบัด
คันว่า
เออ
ไอ
คันว่าเจ้า เจ้านอนแบบว่าลูกนอนน้ำติ๊กเขาลูกคนแหละ
นะ
อ๋อดู
คนละห้องบ่ลูก
เจ้าต้องแยกกันนอนเด้อกับเมียนะจักเดือนหนึ่งบ่ใกล้กัน
เลยเนาะ อ่า
นี่คือเห็นเป็นไข่เช้า
<laughs> บ่ใกล้กันนะกลางเว้นก็บ่ใกล้กลางคืนก็บ่ใกล้
เช้าไข่พอดีเนาะ เออ
เออ
เดือนหนึ่งเนี่ยมันที่เช้าไข่พอดีเลย
เออเพื่อป้องกันบ่ให้เป็นไข้ เนาะเนาะออมสิน ผู้ที่ใจขาดตายได้สิว่าได้อ <laughs>
ตาคนละขยับลอง เด็กหน่อยแล้ว
ติดแต่ละคนนี่กับทรงเดียวกันบ่แม่เพราะอาการใส่ปูนี่เอาตามเอาเอาจักเส้นแม่แต่ละสร้างนี่ซ้ำกันบ่หรือว่าแล้วแต่ ว่าปูนหน่อยหรือปูนบาง
บางคนเขาก็จะมักติดบางๆฮะนะก็ว่ามันจะเปลืองปูนเปลืองทราย <laughs> ติดบางๆแห้งๆคือกัน
แต่ว่ามันมันก็แน่นคือกันนะแม่ อย่าว่ามันคั่วไว้อะปูน
บ่
ครับแล้วก็ โอเคโอเค
เอาไปเบิ่งข้างนอกก่อน อ้าตะฮ้อนฮ้อน
ว่าเป็นว่าอ่ะ นี่เรื่องไม่รักเลย ประมาณนี้
เนาะทางสองผัวเมียเพิ่นก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีเวียกมีงานไปดองไปบุญไปหยังสารพัดต่างๆอ่าตอนนี้ก็แดดร้อนอบอ้าวเนาะทางพ่อสร้างกำลังขึ้นหลังคาเนาะ
บ่าวคำอุทุมพร
แต่ว่าคือแม่สร้างก็ติดกะโหลอยู่ทางในอยู่กระเบื้องก็ไคอยู่แต่ว่าการขึ้นหลังคานี่ เป็นการที่โพดสงสารเพิ่น
เอา มามามา
เพื่อสิเบิดอัน
เดี๋ยวเช้า
เพื่อสิเบิดกระบะนึงก็ เพิ่งเติบได้นี่เนาะ
นี่ เป็นยังไง มามา มาจ้าออกมานอกพี่ก่อนมา
ทางเฮือนสาวน้ำฝนเพิ่นกับผู้เนาะทาง เพิ่นพุ่นก็ยังกินข้าวกินน้ำอยู่ผู้เพิ่นมาน้ำลังเนาะ
มาเนาะแล้ว
ข่อยก็อยากล้านมาคือกันได้ก็ต้องเอารางวัล
อย่างเนาะบัดนี้เนาะน้องออมสิน เดี๋ยวเห็นน้ำมือบ่าวไล่ก็อุ่นใจหุ่มแล้วเนาะใบเขียวใบแดง โอ้ไปเบิ่งก่อนเทื่อเพิ่นยายให้
ไม่เชื่อเลยว่ามันเหลือเนาะ เหลืออะไรติดโก้พี่น้องเลย
เดือนสี่เดือนห้าได้เนาะก็ใกล้สีฮ้อนแหมปันมันยังได้บาดนี้ปันอยู่เตาอบและเดือนห้าแห่งกว่านี้
ไป
ยัง
มาพี่
ฮะ
น้องออมสิน
โอ้
เอา
บ่อยากนั่งใกล้ปานใด
เนาะ
เนาะ
แล้วเนาะ
ว่าอยากนั่งไก่แล้ว
นั่งใกล้เป็นยังไงนี่
หมดแล้วน้องเคยกับป้าสิไปนั่งใกล้กัน
เห็นนี่เชีย
เป็นอะไร
ดีใจแล้วเนาะ
เอาสบายดีสบายดี
เอาสบายดี
โอ้ยเนาะ เห็นก็ดีใจเอิ้นมานั่งใกล้ๆก็ดีใจ
เอาเนาะเอิ้นนางใกล้ก็
เนาะ
อืม
ดีใจแล้วเนาะอยู่ๆ
โอ้
อยู่ๆบัดน้องเคยเอิ้นนางใกล้
ย
นั่นแหละจังหวะ
บ่ป่ะ
ให้น้องออมสินบ่มานั่งบ่บ่มานั่งคอยนั่งได้นี่
นั่งได้ไหมลองสินั่ง
นั่งก็แล้วนั่งกินก็ได้นี่
นี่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  เจ้าบ่อยากได้รางวัลนำบ่
นะ
<laughs> ตกใจหมด
เมื่อยบ่
เอ้าทางถามแท้ติ
นั่นแหละมันนานแล้ว
เจ้าอย่าแนมเบิ่งหน้าเราเคินมาไล่เจ้าแนมกล้องคุณแนมหน้า
เกินยังนะ
แล้ว
เฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยปกติแหละเนาะ
นั่ง นั่งใกล้ไปแฮงแนมหน้าเนาะ
เลย เมื่อยอยู่เมื่อยกะใจมัก
เมื่อยอยู่เนาะ ใจมัก
คาดว่าสิบ่เมื่อยบัดเฮ็
เลย
คันว่า
ดเวียกเนาะ
บ่มักนี่เฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยงานอันนี้
เมื่อยอยู่ถามถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยแต่ว่า
หนักอะไรเลย
งานก่อสร้างเด้
งานก่อสร้างนี่
นั่นแหละ
ถือว่า
หนักอยู่
ใจนี่ต้องมาเกินร้อยแหละขอว่าจึงเฮ็ดงานนี้ได้นี่
ใจใจสู้แน่นะ
ใจสู้แหละ เพิ่นจ้างแนวใดไอ้จ้างติดกะโลนี่
จ้าเก็ตละร้อย
แก๊สละร้อยอืม
โดย
แก๊สละร้อยมันมีจักแก๊สมัน
แปดสิบสองแก๊สบ่
โอ้แปดสิบสอง
ได้ยินเจ้าจอยเว้าเด้แปดสิบสองแก๊ส
แปดสิบสองแก๊ส
อืม
ก็ แปดพอดีแปดพันเนาะ
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่สิติดประมาณมื้อละสามแก๊สเนาะได้
อืม
มื้อละสามร้อยอะไร
เออโอเคอยู่ได้
ซ้ำ
สามสี่ห้าหกพอแล้ววะ
อืม
ก็มาแต่เช้าเด้
ซ้ำซ้ำกับค่าแรงเราไปเฮ็ดฝั่งไทยเนาะ
มื้อ
โดย
มื้อละหกร้อยมื้อละหกร้อย
อ่าหกเจ็ดนี่ได้อยู่ต่อมาแต่เช้าหั้นนะตอนเช้าตอนแลงก็สิได้ละเลาะนี่แหละ
เออ เออเออเออ
เป็นงานเหมา
อืมอืม
อืม
เนาะ
หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด
อืม เออ
หกเจ็ด
เออ
ได้
ฟังเสียงคือแหบคือหยังแท้บ่ไร
หืม
<laughs>
เดี๋ยว
อาการอาการ
ไปไปเทศเสียง
ไข่เด้
อาการบ่ค่อยดีปานใดนะเนาะเบิ่งนี่เนาะ
อากาศบ่ค่อยดีเนาะถ้าเว้าไรก็
ฮ้อนเนาะแดดโอ้ย
เจ้าหน่อยก็อันเป็นไฟกับปอมได้เนาะบัดเที่ยงนี่ เริ่มยิบๆแล้ว
แดดเด้
ใช้เงินทาสีมื้อหน้ามาแบ่งกันติ
โอ้จะได้เงิน
ฮะอยากได้เงิ
อ่า
<laughs> เงินทาสีมาเตียวว่าแว่นหมดแล้วบ่
นได้เอิ้นมานี่ หมดแล้ว
ผู้ทางหลานเคยก็มาแต่เหนือมาขอ้เงิน
โอ
เนาะ
ค่าสีบัด
โยขอเงิน
หมดแล้วเงินทาสีก็ได้
ค่าน้ำมูกน้ำมันขึ้นได้ป้าเอ้ยนี่
โชว์
มาให้ยืมก่อนก็ได้มั้ย
<laughs>
<laughs> บ่มีเงินเลยนี่
ฝากไว้หันค่าเบ่ได้ฉันเนาะ
ยัง ยังพอเหลืออยู่บ่
พอเหลืออยู่
พอเหลืออยู่เนาะเอา
สองสามพันนี่แหละ
เหลือเอาสองสามพันก็มาแบ่งกันคนละพันห้าได้ไหม
โดย
คัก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 
ยืมเลย
ใส่เบิ่งก่อนเด้อ <laughs> บ่มี
เบิ่งดูจกดูมีอยู่บ่
บ่มีดอกอยู่นี่
บ่มีโอ้ยนะ
บ่มีดอกอยู่นี้เลยติ
เออ
ป้าไปเฮือนจังหน่อยคนขโมยขึ้นไหน
เงินก็ คันสิเว้าก็เฮ็ดงานแล้วก็เงินก็พอดีหมดเด้ตัวนี้
น้องออมสินก็มานำ
อืม
เนาะ
มาก็ตกนั้นก็หมดซะ
อื
อ่า
เอาไว้ซื้อ
ม
ก็ยังดีที่มันกุ้มเนาะ
กินก็ได้
เนาะ
โดยนั่นแหละพอดีได้ตัวนี้
บางเทื่อนี่
เออๆ
ก็ได้
เงิน ใช้ยังบ่ทันยืมก่อน
สมมุติ ได้สองล้านสามล้านเอาไว้ในกระเป๋าก็เพื่อสิได้ตัวนี้สองล้านสามล้านก็หมดซะตัวนั้นหั่น
อืมๆๆ เนาะ
อืมแม่นความแม่
นั่นแหละก็ยังยังโชคดีว่าได้งานเฮ็ดหั้นนะคันบ่ได้งานเฮ็ดก็
อืม
คือแล้วซั่นดอก
ยุ่งเลยเนาะ
งาน หลังนั้นเฮ็ดจบแล้วบ่หลังน่ะ หลังอยู่ในที่ไปฉาบ
อ๋อแล้วแล้วอันนั้นกินเงินก็หมดเรียบร้อยแล้ว
เพิ่น ยินเบิดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โดย
โอ้ยเนาะ
เงินหมดเรียบร้อยแล้ว
เออ
เหลือแต่ชื่อมันแล้วติ
งานก็แล้วแล้วเงินก็เบิดแล้ว
โดย
อื
<laughs> งานก็หมดเงินก็หมดแล้วหมดนำกัน
ม งานก็เบิดเงินก็เบิด โอ้ยเนาะว่าสิมายืมไม่ขึ้นเหนืออยู่
นั่นแหละ โอ้ย ค่าดองแน่ยังแน่เนาะไปดองแน่มือหนึ่งสองดองสามดองงานต่องานแต่งงานหยังก็ได้ หมดไปนำมันนั่นนะ
หน่อย
งานแต่งบ่หลายเดือนนี้เนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกินโดยเมื่อวานก็ไปบ้านโคกก็ หนึ่ง
อืม
ขึ้นมื้อเช้าก็เฮือนสะพลมื้ออื่นก็
อืม
ทางบ้านกกตาลอีกนั่นแหละ
มีกกตาลอีก
เดือนสี่เข้ามาในแฮงบึดแต่
โดย
บ้านโคกตาลก็มาฮอด
งานเนาะ
อืม
พี่เนาะแม่เนาะ
ฮอดพู้นฮอดแต่ซุมพี่น้องบ่ฮู้จักคือกันหยังวะบ่ลีฮอดปานนี้ก็ยังฮอดเนาะ
หน่อย ฮอดฮอดแต่ เอื้อยน้องผู้เพิ่นฮู้หั้นแหละเนาะ
นั่นแหละบ้านกก
นำไปแล้วเนาะอยู่
ก็บ่ได้ทั่ว
ตาล
ไกล
บ้านดอก
โดย
ให้ฮอดให้ถึงนั่นแหละ
บ้านกกตาล แม่น
คือ ข้อยคือกันแล้วข้อยอยู่พี่มีเอื้อยน้องผูกแขนอยู่บ้านโคกนี่ก็เพิ่นก็ฮอด
เมื่อคือกันเด้อ
ใกล้แล้วอะไรเอ้
เออ
เออนั่นแหละจังว่าหั้นน่ะ
สิบค่ำนี่เจ้าว่าสิไปเหนือบัดนี้
ไผน่ะ
ฮอด
เอ้าบ่าวสีหน้าหั่นเด้
โอ้มื้อนี้จะค่ำจ้ะ
มื้อนี้สองบ่
สาม
สอง
สาม
มื้อสิบค่ำ
บ่สามสามมื้อนี้แหละ
โอ้ยลงมา
สามมื้อ
สาม
ทันอยู่แล้ว
นี้เนาะ
แหละเออสาม
หาก จักสิได้ไปเมื่อร่วมงานนำเพิ่นหรือบ่เนาะ
บ่บ่ทันก็โอนไป
สามคำมื้อนี้
ฮะ
ยาก
บ่มีการโอนนะรุ่นนี้
<laughs>
มีกันโอ้รุ่น
เจ้าบ่มีแอปโอนบ่
เพราะ มีอยู่แต่บ่โอนเขาเขาไปช่วยเขาแบบบ่ได้กินลาบชิ้นนะเนาะ
เออ
คันโอนบ่ได้กินลาบชิ้นเด้
เออ
เออ
ให้ผู้อยู่นะกินเพื่อ
บ่ได้
ให้ลุงพรมกินเพื่อ
เออส่วน ส่วนลุงก็ส่วนลุงนะบ่เนาะ
อันนี้ของเฮาต่างหากนี่ติ
เออ
ผู้นั้นกิน
คือกินข้าวผู้ใดกินกับผู้นั้นอิ่มเนาะ
คนนั้นอิ่ม
อืมกินเพื่อกันบ่ได้ได้นี่นะ อ่ามันเป็น
โอ
เป็นแนว้นั้นเนาะฉันเนาะบอกไร
แนว เอา
เหตุผลที่โอนบ่ได้เนาะแบบนี้
แนวนั้นไหน อ่า มันแนวนั้นไหนเนาะ
อืม แม่นแน่ฉันก็ยอมเจ้าได้ฉัน
เนาะ
แม่นความเจ้า
<laughs> เออ กินเพื่อบ่ได้กินข้าวนี่
อืม
คันข้อยบอกว่าข้อยยังบ่อิ่มเจ้าสิกินบ่ถ้าเจ้าอิ่มเลย
อ่า
เนาะ
อืมบ่กินแล้วจ้ะ
อ่า
ให้มันออกทางเก่าเฮ็ดได้ไดเนาะ
นั่นแหล้ว รถไฟ
คนในบ้านบ่ซื้อมัน
เอามาซื้อมัน
มาซื้อมัน
มันอันนี้เด้เออ
โลกไรแม่ตอนนี้อยู่บ้าน
ตอนผู้เพิ่นมีมันขายได้เนาะ
สองมันสี่บ่สำเก่าหั่นแหละสองมันสี่
คันว่าผู้ใดที่กวดเบิดแต่เดือนสามไพ่ยังบ่ฮอดเนาะอันนี้บัดเดือนสี่ปะ
เดือนสองเดือนสองเดือนสามของแม่หันหมดแต่เดือนสองพ้น
แต่อยู่ห่มก็ยัง
อืม
<laughs> มันว่า มันน้อยเดือนหันกับเผาใช่ดอกเมย
บ่จักเฮ็ดมันบ่จักกันเฮ็ดงานก่อสร้างนะเนาะ
เฮ็ดมันก็มันหมดเงินก็หมดคือกันตอนนั้นก็ได้
แล่นพุ่นแล่นพี่ อืม
มันก็เบิดเงินก็เบิดติ
ขายได้แล้วก็ไปซื้อกินไปตลาดพอได้เงินแล้วก็ไปตลาดก่อนเมื่อยแล้วเด้
อืม
มาเลาะมาทางนี้ก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่อไร่เพิ่นก็คือสิผูกแขนให้ทาง แม่ช้างเนาะเห็นนั้น เงิน หรือว่าเพิ่นสิมอบเงินหรือว่าจังไดเนาะ โอ้ต้นดอกไม้ตายเบิดเลยพุ
ทั้งเหนือไปยังหนาวคือเก่าบ่
ฮ้อนแล้ว
เสียดายเด้เนาะดอกไม้งามใช่
บ่อยู่แดดคือกันเจ้า
นี่ว่าเจ้าเจ้าหนาวคือช่วงขึ้นก่อน
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดแหมเพี้ยๆเนาะ อ้าทางพ่อช้างเพิ่นบัดขึ้น หลังคาผู้ คือว่าฮ้อนแดดแห้งขนาด โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะสว่างกสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่าง และก็พอขามโฆษณานำเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ พบพ้อกันในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี